วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับวัคซีนซีโนฟาร์มนะครับ ซึ่งผมไม่เคยพูดมาก่อน จะมารวบรวมแล้วกันว่าข้อมูลอะไรบ้างที่เรามีเกี่ยวข้องกับซีโนฟาร์ม ในคนที่ฉีดไปแล้วนะครับ ยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งไม่ค่อยตอบสนองนะครับ ฉีดไปครบ 2 เข็มเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเกิดอาการขึ้น อีกครึ่งหนึ่งไม่เกิดอาการนะฮะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เจอนะครับ ก็ครึ่งต่อครึ่งนะฮะซึ่งจะสู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับวัคซีนซีโนฟาร์มนะครับ ซึ่งผมไม่เคยพูดมาก่อน เพราะว่าเหตุผลมันก็คือผมคิดว่ามันก็คงเหมือนกับ วัคซีนจากซีโนแวคนะฮะซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมารวบรวมแล้วกันว่าข้อมูลอะไรบ้างที่เรามีเกี่ยวข้องกับซีโนฟาร์มนะครับ มันมีวิจัยหลักๆอยู่ทั้งหมด น่าจะ 5 อันนะครับ อันแรกเนี่ยคือทำที่ฮังการีหรือบูดาเปสต์นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาทำในคนไข้สักประมาณหมื่นกว่าคนนะฮะ แล้วก็ดูว่ามันมีการตอบสนองยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า สรุปเลยแล้วกันนะครับ ผมจะสรุปให้เป็นแต่ละการศึกษานะครับ การศึกษาในบูดาเปสต์เนี่ยเขาเจอว่าในคนที่ฉีดไปแล้วนะครับ ยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งไม่ค่อยตอบสนองนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดอายุเกิน 80 ปีเนี่ยก็มีถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่ไม่ได้สร้างแอนติบอดีนะครับ ถ้าของเขาเนี่ยเขาดูในคนที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับ คนที่ไม่สร้างแอนติบอดีในการศึกษาของเขาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 25-26% ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อเทียบกับวัคซีนอื่น เช่นสปุตนิก V เนี่ยตัววัคซีนสปุตนิก V จะมีคนที่ไม่สร้างแอนติบอดีอยู่ประมาณ 3% ถ้าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาอยู่ประมาณใกล้ๆกันคือ1 ถึง 1.5% เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยในการศึกษาของบูดาเปสต์เนี่ยนะฮะคือคนที่อายุเยอะที่อยู่ในการศึกษาของเขานะครับมี 25-26% ที่ไม่สร้างแอนติบอดีไม่มีภูมินะครับ ไม่มีภูมิ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเช่นสปุตนิกก็จะเหลือ 3% ไฟเซอร์โมเดอร์นาคือ 1% กว่าๆที่ไม่มีภูมินะฮะจากการฉีดครบ 2 เข็มนะครับซิโนฟาร์มเนี่ยจะฉีด2เข็มห่างกันประมาณ 3 อาทิตย์นะฮะ นี่คือข้อสรุปของบูดาเปสต์ก็คือว่ามันอาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้ในแง่ของการสร้างแอนติบอดีโดยเฉพาะในคนที่อายุเยอะยิ่งแย่ใหญ่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของเปรู ซึ่งเปรูเนี่ยทำการศึกษาในช่วงที่กำลังมีสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ไปสายพันธุ์เปรูหรือว่าสายพันธุ์มิวที่สมัยก่อนเราเริ่มกังวลกันนี่แหละครับ เริ่มมีเดลต้าปนหน่อยๆนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยก็มีสายพันธุ์ตรงนี้ออกมา แล้วเวลาที่เขาศึกษาเขาพบว่า ผลในการป้องกันการเกิดอาการของมันเนี่ยอยู่ประมาณ 50% นะครับของซีโนฟาร์มนะครับอยู่ที่ 50% แต่ว่าผลในการป้องกันการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากอยู่นะครับอยู่ที่ผมจำไม่ผิดก็ 94-95% นะถือว่าดีมากนะครับถือว่ายังดีมากในช่วงที่มีสายพันธุ์เดลต้าที่สายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ในช่วงนั้นอยู่นะครับของเปรูนะฮะแต่ว่าก็คือฉีดไปครบ2เข็มเนี่ย ครึ่งหนึ่งจะเกิดอาการขึ้นอีกครึ่งหนึ่งไม่เกิดอาการนะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เจอนะครับก็ครึ่งต่อครึ่งนะฮะซึ่งจะสู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้นะฮะ การศึกษาถัดมาก็ ของ บาเรน บาเรนเนี่ยทำร่วมกับมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับก็เป็นการศึกษาที่เราเจอว่าถ้า ในคนอายุเยอะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตอบสนองอันนี้ก็คือพูดเหมือนกับการศึกษาในบูดาเปสต์เลยนะครับแล้วก็ทางบาเรนเนี่ยเขาก็มีการฉีดเป็น booster เข็มที่3เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเข็มที่3ของเขาเนี่ยจะเป็นวัคซีนชนิดอื่นครับจะไม่ใช่ซีโนฟาร์มแล้วนะฮะ2เข็มแรกเป็นซีโนฟาร์มเขารู้ว่าภูมิต้านทานมันไม่ค่อยดีเขาก็จะมีการฉีดเข็มที่3เช่นเป็นไฟเซอร์หรือเป็นตัวอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นการฉีดสลับหรือฉีดไขว้ อย่างที่บ้านเรากำลังทำกันอยู่นั่นเองนะครับแต่ของเขาเนี่ยคือเขาฉีดซีโนฟาร์ม2เข็มแล้วก็ไป boost ได้ด้วยตัวอื่นก็คือเป็น boost ด้วยไฟเซอร์นะครับก็ถ้ามาเทียบกับบ้านเราก็อย่างเช่นถ้าท่านได้ซีโนฟาร์ม2เข็มหรือได้ซีโนแวค2เข็มก็ไป boost ได้ด้วยตัวอื่นเช่นกันนะครับ อันนี้ของบาเรนต่อมาก็เป็นของ ศรีลังกา ศรีลังกาเนี่ยก็ทำการทดสอบใน คนมันจะคล้ายๆกับการศึกษาของบูดาเปสต์นะครับแต่ว่าผลการศึกษาของเขาเนี่ยจะ เจอไปในเชิงที่ว่ามันดีกว่าก็คือว่ามีประมาณสัก 95% ซึ่งสามารถสร้างแอนติบอดีได้ในขณะที่การศึกษาของบูดาเปสต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสร้างแอนติบอดีได้นะครับ ในคนที่อายุเยอะขึ้นก็มีการตอบสนองที่น้อยลงอันนี้ไปในทางเดียวกับการศึกษาของบูดาเปสต์เหมือนกันนะครับแล้ว ส่วน เขาบอกว่ามันสามารถที่จะป้องกันการป้องกันของไวรัสเดลต้าได้นะครับป้องกันได้แต่ได้เท่าไหร่นี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันพอป้องกันได้แล้วกันนะฮะ มันสามารถที่จะสร้าง neutralization antibody ได้นะครับ neutralization antibody คือ antibody ที่ไปจับกับตัวเชื้อแล้วทำให้เชื้อมันหมดสภาพหมดฤทธิ์ไปนะครับก็พบว่ามันสร้าง neutralization antibody ได้ พอๆกับคนที่เป็นโควิดแล้วหาย พอๆกับเป็นโควิดแล้วหายนะครับไม่ได้ดีไปกว่าคนที่เป็นโควิดแล้วหายนะครับตรงนี้เป็นจุดอ่อนอันนึงแต่ว่าก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ อันสุดท้ายที่ผมอ่านมาเนี่ยของจีนเลยครับของจีนในช่วงที่เขามีเดลต้าระบาดใน มณฑลน่าจะเป็นกวางโจวที่กวางโจวนี่แหละครับแต่ว่าอันเนี้ยของเขาจะทดลองกับคนน้อยหน่อยก็คือ600กว่าคนเท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับการศึกษาอื่นซึ่งมีเป็นพันเป็นหมื่นอันเนี้ยจะ600คน แล้วเขาพบว่ามันสามารถที่จะมี มีผลในการป้องกันการเกิดอาการจากเดลต้าได้ประมาณสัก น่าจะ 60% โดยประมาณ 60% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์อื่นนะฮะสามารถป้องกันได้ประมาณ 70% นะครับ เนี่ยคือการศึกษาทั้งหมดที่ใหญ่ๆของซิโนฟาร์มดังนั้นผมจะสรุปให้ฟังเลยว่าข้อแรกซิโนฟาร์มเนี่ยมันเหมาะกับเด็กอายุน้อยมากกว่าคนอายุน้อยเนี่ยได้ซิโนฟาร์มน่าจะตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าถ้าอายุเยอะเช่นเกิน 50-60 ไปเนี่ยผมว่าไปฉีดอย่างอื่นดีกว่าครับนะยิ่งถ้า 50 ขึ้นไปก็เราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วต่อให้ทั้งหมดเนี่ยการศึกษาทั้งหมดเนี่ยมันพูดคล้ายๆกันแต่ตัวเลขอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าถ้า 5-60 ขึ้นไปเนี่ย เราควรจะฉีดอย่างอื่นดีกว่านะครับภูมิมันจะได้สูงกว่านะครับ มันสามารถที่จะป้องกันเดลต้าได้แต่ว่าโอกาสในการป้องกันได้เนี่ยป้องกันหมายความว่าป้องกันการเกิดอาการเมื่อท่านติดขึ้นมานะครับอาจจะไม่ค่อยดีอยู่ที่ประมาณ 50% หรือเผลอๆอาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าช่วงของเปรูเนี่ยเปรูก็จะมีเดลต้ามีมิวมีตัวอื่นแลมด้ามีแลมด้าอีกตัวหนึ่งนะฮะในช่วงนั้นเนี่ยก็ มันสามารถป้องกันได้แต่ว่าก็ 50% 50-50 นะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอเชื้อกลายพันธุ์วัคซีนซิโนฟาร์มจะอยู่ที่ประมาณ 50% ผมให้เท่านี้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวที่มันไม่ได้ แข็งแกร่งขนาดเดลต้าเนี่ยอาจจะป้องกันได้สูงกว่านั้นเช่นถ้าเป็นอู่ฮั่นก็อาจจะป้องกันได้ 70% แต่ยังถือว่าป้องกันการเสียชีวิตได้ดีมากอยู่นะครับก็คือ 94% อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นั้นโดยสรุปอายุเยอะไปฉีดตัวอื่นครับอายุน้อยยังพอฉีดซีโนฟาร์มได้นะครับถ้าฉีดครบ2เข็มโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยควรจะ boost ด้วยเข็มที่3เป็นชนิดอื่นไปเลยนะครับ มันยังสามารถที่จะป้องกันเดลต้าได้อยู่แต่ป้องกันได้ลดลง ป้องกันการตายได้ดีมากอยู่นะครับป้องกันสายพันธุ์อื่นนอกจากเดลต้าได้ดีกว่าการป้องกันเดลต้านะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสรุปทั้งหมดของซีโนฟาร์มที่คิดว่ามันสำคัญนะครับอันนี้ผมต้องขออนุญาตไม่แนบลิงก์งานวิจัยให้แล้วกันเพราะว่าผมอ่านมาจากหลายๆที่แล้วอันนี้คือเอามาจากความทรงจำล้วนๆที่จำได้นะครับเพราะว่างานของเขาเนี่ยหายากเหลือเกินหายากมากๆเลยด้วยซ้ำไปเพราะมันไม่ค่อยจะมีออกมาเท่าไหร่เมื่อเทียบกับวัคซีนชนิดอื่นผมต้อง เสียเวลาในการค้นอยู่หลายวันน่ะกว่าจะรวบรวมมาอ่านเอาทั้งหมดได้นะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแต่อันนี้คือเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีเกี่ยวข้องกับซีโนฟาร์มนะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ